เคยได้ยินกฎ 80-20 หรือเปล่าครับ บางคนใช้เวลาทำงานไม่เห็นจะเยอะเลยอ่ะ วันๆไม่ทำอะไร แต่ชีวิตเขากลับประสบความสำเร็จชีวิตการเงินดีมีความมั่งคั่ง ในทางกลับกันบางคนโอ้โหยุ่งทั้งวันถามตอนนี้ก็ไม่ว่างถามตอนนั้นก็ติดงาน แต่ชีวิตดูเหมือนจะลุงลังไม่ไปไหนสักทีนะครับ จริงๆ แล้วต้องบอกว่าไอ้กฎ 80-20 เนี่ยมันสามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือว่าชีวิตส่วนตัว ดังนั้นอยากจะชวนทุกคนมาเจาะลึกกฎ 80-20 กันอย่างละเอียดใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ด้านการเงินการลงทุนที่จะช่วยทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นแบบนี้นะครับ เราก็เดินทางกันมา 2 ปีแล้วนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านทาง SoundCloud Apple Podcast Spotify ครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะมาเห็นหน้าคุยกันแบบนี้นะครับ ก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องกฎ 80-20 กันนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วล่ะนะครับกฎนี้เพราะมันดังมากนะครับกฎ 80-20 นะครับถูกคิดค้นโดยคุณเพโตรนะครับโดยเขาเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีนะฮะซึ่งเขาค้นพบกฎนี้ขึ้นมานะครับเขาบอกว่า 80%ของที่ดินในอิตาลีเนี่ยเป็นของคนเพียงแค่ 20%เท่านั้นนะครับโดยต่อมานะครับแนวคิดนี้ถูกนำไปประยุกต์ใช้กับอีกหลากหลายเรื่องมากๆนะครับเรื่องการเงินการวางแผนชีวิตการจัดการสุขภาพ รวมถึงเรื่องทั่วๆไปก็สามารถใช้กฎนี้ได้หมดเลยนะครับโดยหลักการสำคัญหรือว่าแก่นของกฎ 80-20 นี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำ 20%นะครับอาจจะส่งผลในชีวิตเราถึง 80%แต่ในทางกลับกันสิ่งที่เราทำ 80%ในชีวิตเนี่ยอาจจะเกิดผลลัพธ์หรือส่งผลกับชีวิตเราเพียงแค่ 20%เท่านั้น อธิบายเป็นภาษาบ้านเข้าใจง่ายๆครับก็คือการทำน้อยเนี่ยเราอาจจะได้มากก็ได้ แต่การที่เราทำมากแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยเราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่น้อยก็ได้ อธิบายง่ายๆเป็นประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับคือถ้าสมมติเราเป็นธุรกิจเป็นบริษัทนะครับเขาอาจจะบอกว่า 80%ของยอดขายบริษัทเนี่ยมาจากสินค้าเพียงแค่ 20%เท่านั้นเอง ซึ่งวันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนลองเอากฎ 80-20 มาปรับใช้กับชีวิตการเงินการจัดการการเงินของเรากันนะครับ ลองดูตัวอย่างนะฮะ สมมุติว่าเราเนี่ยเอากฎ 80-20 มาใช้กับเรื่องการบริหารจัดการเวลาก่อนก็ได้นะครับ เราต้องโฟกัสไปเลยนะว่า เอ้ย วันนี้ที่เราบอกว่ายุ่งยุ่งยุ่งทำงานทั้งวันเนี่ย เราเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำงานอะไร งานเหล่านั้นเกิดสิ่งที่มันมีผลกระทบกับชีวิตเราจริง ๆ หรือเปล่า ส่งผลกระทบไม่พอนะครับ ต้องส่งผลกระทบทางบวกด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอากฎ 80-20 มาใช้ครับ เราต้องระลึกไว้เสมอนะครับว่าสิ่งที่เราทำเรื่องสำคัญนะครับแค่ 20%เนี่ย มันจะส่งผลลัพธ์ในเชิงบวกให้กับเราถึง 80%เลยนะครับ ดังนั้นกลับมาโฟกัสกับเรื่องที่เราทำครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณมีงานคุณ list มาแล้วนะครับว่า to do list วันนี้คุณต้องทำประมาณ 10 งานนะ คุณดอกจันไองานที่มันสำคัญที่สุดที่มันสร้าง Impact สร้าง Effect กับชีวิตคุณอ่ะ2อย่างนะครับที่สำคัญขีดเส้นใต้มัน และทำไอ้2อันนั้นน่ะให้มันเสร็จก่อนนะครับ อีก 8 อันน่ะเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้นะครับ แต่อะไรที่มันสำคัญคุณต้องใช้เวลาทำมันให้เสร็จก่อนนะครับ เหมือนกับถ้าเราอ้างอิงกับหนังสืออีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า Eat That Frog อะครับคือเวลามีงานเยอะๆอะ คุณต้อง list ก่อนว่าอะไรสำคัญ และทำเรื่องยากให้มันจบไปก่อน ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ว่าโอ้วันวันหนึ่งโอ้มีเรื่องต้องทำเยอะมากเลย แต่เอาแต่เช็คอีเมลไปนั่ง meeting หรือนั่งประชุมเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้แบบนี้วันวันหนึ่งมันก็ดูเหมือนยุ่งอะครับแต่มันไม่ได้เกิดเอฟเฟกอะไรเลย กลับมากฎ 80-20 ครับ งานที่เราทำ 80%อาจจะส่งผลลัพธ์แค่ 20%กับชีวิตเราก็ได้ แต่ทางกลับกัน 20%ของงานที่เราเลือกทำว่ามันสำคัญจริงๆอ่ะมันอาจจะส่งผลลัพธ์เชิงบวกถึง 80%กับชีวิตเราเลยก็ได้ ทีนี้กลับมาเรื่องการวางแผนการเงิน topic หลักของเรากันนะครับ เราจะเอาไอ้กฎ 80-20 เนี่ยมาใช้ยังไงนะครับ เรื่องง่ายๆครับ เริ่มจากเรื่องการออมก่อนได้ เราต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้เงิน 100 บาท สมมุติว่าเงินนะเข้ามา 100%ใช่ไหมฮะ ทุกเดือนเราได้มาเงินมา 100%ทุกๆ 20%ที่เราเก็บออมที่เราลงทุนเนี่ยมันจะสร้าง Impact ในเชิงบวก ผลกระทบเชิงบวก ให้กับชีวิตเราได้มากถึง 80%ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าเนี่ยเราเอากฎนี้มาใช้กับการเก็บออมก็ได้ หรือเราจะกลับมา track back เรื่องค่าใช้จ่ายก็ได้ครับว่าเฮ้ยไอ้ 80%ของค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ละเดือนของเราเนี่ยมันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้จ่ายแย่ๆของเรา 20%ในแต่ละเดือนก็ได้ครับ เช่นใช้เงินเกินตัวใช้เงินตามอารมณ์ หรือซื้อของตามกระแสอะไรพวกนี้มันสามารถกลับมา track กลับมา adapt ได้หมดเลย เรื่องการลงทุนก็เหมือนกันนะครับเราสามารถใช้กฎ 80-20 ได้ว่าเฮ้ยไอ้ผลตอบแทนที่มันมากกว่า 80%ของพอร์ตแล้วเนี่ยมันมาจากสินทรัพย์แค่ 20%ของเราเท่านั้นเองตัวอื่นมันไม่ค่อยให้อะไรนะฮะดังนั้นเมื่อเราเข้าใจแบบนี้นะครับเราสามารถปรับสัดส่วนการลงทุน ปรับสัดส่วนการออม หรือปรับรูปแบบการใช้จ่ายของเราได้ด้วยกฎ 80-20 นะครับจริงๆ ถ้าเอาเป็นตัวเลขเลยเนี่ยมันอาจจะมีการบิดบิดขยับขยับขึ้นหน่อยได้ถูกไหมครับแต่สาระสำคัญคือคำคำนี้ครับคือสิ่งที่เราทำเป็นจำนวนมากอาจให้ผลลัพธ์แค่นิดเดียวก็ได้ แต่สิ่งที่เราทำนิดเดียวถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่มันโอยอดเยี่ยม แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยก็ได้ อันนี้ผมว่าเป็น key message ที่สำคัญของกฎ 80-20 นี้ครับ ทีนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่ากฎ 80-20 เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับหลายเรื่องมากๆนะครับคำถามคือเราสามารถ adapt ไอ้กฎนี้ไปใช้ได้อย่างไรนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าการจะเอากฎ 80-20 ไปใช้สิ่งสำคัญคือคุณต้องหาสิ่งสำคัญที่จะต้องทำหรือต้องจ่ายออกไปให้เจอก่อนนะครับ ต้องรู้ว่าไอ้ 80%ที่ไม่สำคัญคืออะไร และ 20%ที่สำคัญคืออะไร ในทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บออม การลงทุนเรื่องการทำงาน การดูแลสุขภาพ ทุกอย่างคุณจะต้องมี list ในใจว่าไอ้ 20 ที่มันสำคัญคืออะไร ไม่ต้องในใจหรอกครับ เขียนมาเลยก็ได้ครับ ส่วนไอ้ 80 ที่มันพอจะแบบแยกได้ เอาไว้ก่อนได้ มันคืออะไร ต้องแยกให้ออกว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่2ครับคือพยายามลดงานที่ไม่สำคัญ หรือกิจกรรมที่ไม่สำคัญลงไอ้ส่วน 80% นะครับพยายามลดลงและไปโฟกัสกับส่วนที่มันสำคัญให้มากขึ้น ผมว่าการใช้กฎ 80-20 เนี่ยสิ่งสำคัญอีกเรื่องเลยคือเรื่องการโฟกัสครับสมัยนี้ต้องยอมรับว่าคนเนี่ยมีการจดจ่อหรือว่าการโฟกัสที่น้อยลงนะบางทีเราแบบทำงานอยู่หรือว่าตั้งใจเก็บเงินอยู่มันก็มีสิ่งรบกวนสิ่งเร้าเช่นโอ้ยมีโปรนี่ออกมาเว้ยเฮ้ยมันอันนี้มันลดราคาเว้ย แผนที่ตั้งใจจะออมจะเก็บไว้เนี่ยมันก็เลยหลุดออกไปถูกต้องไหมครับมันมีสิ่งเร้าหลายอย่างเรื่องการทำงานก็เช่นกันถูกไหมฮะนั่งทำงานอยู่มี notification เด้งมี Line message เด้งอะไรพวกเนี้ย แทนที่จะทำงานแล้วมันลื่นไหล on the flow อย่างเงี้ยครับกลับกลายเป็นแบบโดนทักโดนแจ้งขึ้นมา งานไม่เสร็จสักทีหรือว่าสมาธิหลุดอะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นแล้วผมว่าการโฟกัสไปกับงานที่สำคัญ อันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับก็คือยกตัวอย่างผมก็ได้ผมเล่าให้ฟังนะครับอย่างตัวผมเนี่ยแต่ละวันผมก็จะมีเรียกว่า to do list นะครับว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้าง ซึ่งผมก็จะทำเหมือนที่เล่าให้ทุกคนฟังเลยนะว่า ผมจะเอา list ที่มันสำคัญและจำเป็นจริง ๆ หรือมันต้องทำจริงๆสองอย่างเนี้ยขึ้นไว้อันบน เช่น โทรคุยกับลูกค้าที่มันช่างต้องใช้แบบสมาธิหรือว่าใช้สติมากๆอย่างเงี้ยผมจะเอาไว้อย่างแรกๆ แล้วทำมันก่อนเลย อะไรที่ยากนะ ผมจะจัดการทำมันก่อนหนึ่งในเกณฑ์ชี้วัดอันนี้ผมให้ trick นะฮะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่างานไหนเป็นงานที่สำคัญและยากอ่ะ คุณลองสังเกตดูนะว่าถ้างานไหนคุณรู้สึกไม่อยากทำอันนั้นอ่ะมันจะยากนะครับ มันเป็นงานสำคัญและยาก อันนั้นเลยนะครับทำมันก่อนเลยนะฮะอันเนี้ยผมว่าเป็น trick ง่ายๆที่ทุกคนลองเอาไปปรับกันได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้แล้วกันนะฮะผมว่ามันเป็นกฎ ง่ายๆนะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบสบายๆแล้วกันนะครับกฎ 80-20 ของเพโตรนะครับจริงๆมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการเวลาและจัดการเงินผมว่าเรื่องนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็หวังมากๆว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์กันไป แล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตการเงินของตัวเองกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายพอดแคสต์นี้นะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไร หรือมีอะไรอยากพูดคุยกันสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสบายๆพิมพ์คุยกันได้เป็นกันเองมากๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ออกไปอีกเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ